ลูกสองแล้วไง ซาร่าคาซิงกินี นุ่งวันพีชเว้าสูงปรี๊ดอวดความแซ่บโลกต้องจำ ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสอง แต่ดีกรีความแซ่บความสวยไม่แผ่วลงเลยจริงๆค่ะสำหรับคุณแม่สาวสวย ซาร่า คาซิงกินี ถ้าเข้าไปส่องใน IG เธอคนนี้ จะเห็นว่าสาวซาร่าสาดลุคเผ็ดออกมายั่วชาวเน็ต ให้น้ำลายแตกกันตลอดเลยนะจ๊ะ ล่าสุดเรียกว่าเซ็กซี่ไม่แผ่วเลย เมื่อสาวซาร่าได้ออกมาปล่อยความเร่าร้อนในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยการนุ่งวันพีชรัดรูปสีน้ำเงินเว้าสูงปรี๊ดนั่งโพสท่า and body inner นางแบบสุดพลัง โชว์หุ่นผอมเพรียว อวดเต้าใหญ่ล้นทะลัก โชว์ก้นเด้งเบาๆ บอกเลยนะคะว่าแซ่บเผ็ดโลกต้องจำ ซึ่งงานนี้หนุ่มๆก็ไม่พลาดเข้ามาขย่มยอดไลค์ให้กับสาวซาร่ากันสนั่น IG เลยทีเดียวจ้า